สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกทุกท่านนะคะเนาะค่ะเมื่อนี้นะคะฉบับกระเดินทางนะคะ มาอยู่ที่บ้านแม่แป้นนะคะเนาะซึ่งมาตามแนวทางตัวเลขนะคะ สูตรคำนวณนะคะของแม่เพิ่นนะคะ ซึ่งเดินยาวนะคะ พี่น้องคะมานะคะหลายงวดติดต่อกันแล้วนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะค่ะ เข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะก็คือศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็เก้าสองนะคะเนาะก็เป็นค่ะเป็นแนวทางนะคะที่น่าติดตามนะคะเนาะก็รอเขาไปติดตามรับชมน้ำแม่เพิ่นนะคะสำหรับสายวิ่งหามผาดนะคะเนาะฟันตัวใดออกตัวนั้นอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะค่ะพาพี่น้องนะคะ มาติดตามแนวทางของเพิ่นนะคะ เป็นงวดแรกนะคะเนาะค่ะก็รอเขาไปติดตามน้ำกันนะคะ ว่าตัวเลขสิถูกใจโดนใจพี่น้องบอนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ออกไปหาแนวทางนะคะ คลิปดีๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมใหม่นะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะคะ เอาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ เขาไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำแม่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม
สวัสดีครับ
สวัส่ดีค่ะ
สบายดีเด้อแม่
จ้า
เป็นจั่งใดน้อครับแม่เข้ามาหลายงวดเข้าเดินดีมาตลอดครับ เป็นจั่งใดแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราแม่
หมายว่าแม่ว่าสิเข้าอยู่นั่นแหล้ว อ่า
ทุกหอดขวดใส่กันแล้วบัดนี้
เออ เข้างวดนี้แม่ก็ว่าสิเข้าอยู่
ครับ
ว่าคันก็แตกบนแตกล่างเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม เป็นเลข
เลข
เป็นเลขคำนวณ
อืมค่ะ
อ่า เป็นเลขคำนวณแม่นี่ล่ะ แม่เฮ็ดเองซื้อเอง
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเองซื้อเอง
จ้ะ
แต่ว่าก็ถือว่าแม่เฮ็ดมาจักปีแล้วก็
เอาเฮ็ดมาหลายปีแล้วแต่ว่าบ่ก็บ่มี เอฟ ซี เนาะแต่กี้เนาะก็เฮ็ดเป็นไปจั่งซั้นล่ะก็ถูกมาตลอด
เออ ค่ะ
แต่ว่าถ้าสิบกว่างวดมันก็สิออกงวดหนึ่งสองงวด
ค่ะ
แล้วก็สิเดินยาวเลยจั่งซี้นะ
โอ้แบบว่าสิบสิบงวดนี่สิพลาดงวดหนึ่งจังซี่บ่แม่
อ๋อครับ
แม่น อ่า
อือก็ถือว่าเป็นเป็นที่น่าติดตามน่าเล่นอยู่เดะเนาะแม่เนาะสิบงวดจั่งพลาด
มันนี่สิ จั่งว่าแม่แม่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
ก็พออั่นพอลุ้นอยู่
ค่ะงวดเมื่อกี้ก็สิ
อืม
คักเนาะแม่เนาะได้ทั้งบนทั้งล่างนี่
แม่น
โอ้ยเลขวิ่งก็เข้าสายวิ่งเพิ่นก็สิถูกใจเพิ่นแล้วเนาะแม่เนาะบัดนี้
อ่า สายสายวิ่งก็วิ่งไปแล้วอันนี้งวดนี้วิ่งแม่แม่วิ่งแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ก็มาจับคู่ใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนก่อนแม่
อ่า
เอาวิ่งตัวใดแม่งวดนี้
วิ่งแปดกับหนึ่ง
วิ่งแปดกับหนึ่ง
วิ่งแปดกับหนึ่งเนาะครับ
อ่า แต่ว่าล่างนี่แม่แม่วิ่งศูนย์กับสาม
แม่แยกให้พร้อมบ่
แม่แม่สิแยก แม่แม่แยก
โอ้
วิ่ง
แม่แยก
ล่าง
บนล่าง
ให้เนาะ
วิ่งบนล่างบ่ง่ายคือวิ่งบนล่างบ่แม่
วิ่งบนวิ่งล่างเพิ่นแยกให้
ครับ
จ้ะแม่แป้นนะคะเนาะก็คือก็หนึ่งกับแปดนี่แม่นักไปทางบนบ่แม่
แม่คิดว่านักไปทั้งบนนั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
หนึ่งกับแปดหนักไป
อ่ะ
วิ่งบนนะคะแม่
ทางบน
วิ่งบน
วิ่งบน แปดกับหนึ่ง วิ่งล่าง
ศูนย์กับสาม
วิ่งล่างศูนย์กับสาม
อืม
วิ่งล่างศูนย์กับสาม เอาพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะลืมปิดพัดลมค่ะค่ะสิเสียงรบกวนแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนค่ะ วิ่งวิ่งล่างวิ่งบน บานีบนนี่แปดกับหนึ่งแม่มักตัวใดพิเศษ
มักแปด
มักแปด อันว่องนี่ฟันคือฟันแปดบน
แม่น
อ๋อค่ะ ฟันฟันแปดบนเนาะแม่เนาะ
ล่างดีครับแม่บาน
ล่างบ่
ครับ
ล่างฟันสาม
ฟันสามเนาะครับ
ล่างฟันสาม
เอาครับ เอฟ ซี ครับ
ส่วนมากเขาตัวเน้นเฮ้ามันบ่แม่เล็กวิ่ง
แม่น
อ๋อเอาถือใจซ้ายวิ่งเพิ่นแล้วได้บัดแม่
อ่า
ส่วนมากนี่เขาตัวเน้นนี่ถือใจคักแล้วล่ะซ้ายวิ่ง
แต่ว่าเอ้า เลขอิหยังคือมาคือกันเบิดซุหม้องแท้แม่ว่า
งวดนี้บ่แม่
แม่น มาหลายอีหลี
อืม
มันมันแบบว่ามันส้นกันแม่นบ่แม่
แต่แต่ว่า งวดที่ผ่านมานี่ก็ศูนย์กับเจ็ดนี่ก็มาส้นทุกสำนักได้แม่ศูนย์เจ็ดนี่
นั่นล่ะนั่นล่ะจังว่าเขาเจ้าฟันหนักนั่นล่ะ
ค่ะ แต่งวดนี้แปดแม่นี่ค่ะเป็นประกบคู่มานี่คือสีส้นของเพิ่นมันบ่แม่ที่
แม่น
อ๋อก็คือว่าชนกันหลายสำนักเนาะแม่เนาะ
อีกสองสามมื้อจั่งค่อยมาเอาตัวนั้นเนาะ
ค่ะ
อืม
แม่
อีกจักสองสามหมื่นเนาะแม่เนาะ
มื้อนี้คือแม่ให้แต่เลขวิ่งไปก่อนบ่ครับ
ให้ให้ให้เออแม่นให้แต่เลขวิ่งก่อนงวดนี้
เอาครับเอฟซี ครับ
อือ
อีกสองสามมื้อแม่ว่าโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ
แล่นเป็นแล่นวิ่งเป็นวิ่งโลดบัดนี้
ค่ะ ผู้ใดมักเมียแล่นโลดเนาะแม่เนาะ
อืมแล่น <laughs>
เมื่อยแล่นแต่ก็ได้เงินเด้
เออ เออ
วิ่งบนแปดกับหนึ่งวิ่งล่างศูนย์กับสามฟันที่สามเนาะแม่เนาะ
อืม
ให้แม่ถือให้เนี่ยค่ะ เอาพี่น้องให้แม่เพิ่นถือให้แล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ
เอาครับเอฟซีครับเด็กวิ่งคุณแม่แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้เด้อ
เอา
เอฟ ซี ทุกๆคน
ตัวเลขชัดเจนดีเนาะค่ะ พี่น้องคะตัวเลขชัดเจนดีนะคะเนาะวิ่งบนนะคะแปดกับหนึ่งแม่ฟันไปที่แปดนะคะ วิ่งล่างศูนย์กับสามแม่ฟันไปที่สามนะคะเนาะประกบคู่นะคะล่อมาเอา อีกสองมือเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มือนี้กะวันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ยี่สิบเก้าพอดี
ยี่สิบเก้าครับเอา
เออแม่นยี่สิบเก้าเนาะ
ฟันโค้งสุดท้ายเลยประกบคู่วงกลมให้พร้อมเนาะแม่เนาะค่ะบันนี้ซาซิตี้ย้อนหลังเฮานี่แม่
อืม
ที่แม่เอาให้หนูเบิ่งนี่ เข้าดีนี่มานสู้งวดบ่แม่นี่ยี่สิบกว่างวดติดนี่แม่
ก็พอได้อยู่เดะ
ค่ะก็มานสู้งวดอยู่เนาะ
แต่ว่าก็สิก็สิว่าคือบ่รวย เอามันซื้อเทื่อละน้อยๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมแต่
ซื้อซื้อพ่อได้กินในทานเนาะแม่เนาะ
ซื้อเทื่อละพันสองพันจั่งซี้แหม
ครับ
ค่ะ
อ่าก็บ่มีว่าสิว่ามั่นใจเพราะว่าเราก็บ่บ่ได้ผูกได้จังไว้เนาะ
ค่ะแมน
แม่นครับแม่น
ซื้อพอได้ลุ้นนี่เนาะ
แมน
เออพอได้ลุ้น
แต่ว่าเฮาเฮ็ดมาแล้วมันก็เข้าสู่งวดเฮาก็ซื้อพ่อได้
เออมันก็เข้าซุงวดอา
ได้กินได้ทานเนาะแม่เนาะได้ใช้ได้สอย
นั่นล่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวเลขงามนะคะเนาะ รอมาเอาโค้งสุดท้าย แต่ว่าประกบคู่เฮานี่ก็เข้าดีแม่นบ่แม่
เข้าดีอยู่
อืม
มันก็บ่หลายตัวเนาะเลขประกบคู่ก็สิมีสามสี่ตัวเท่านั้นล่ะ
อืม เวลาประกบออกมา
อืม
งวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวตรงเลยแม่นบ่แม่
เข้าตัวตรงทั้ง
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ
อ้
แตกบนืแตกล่างแล้วสองเก้าเก้าสองมันบอกกับ
ม
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์น่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
โอ้หมานหมานเนาะแม่เนาะ
ก็ถือว่าแตกดีเนาะ
อืม อืม
ก็ ถ้าเบิ่งอีกเนาะแม่ว่างวดนี้สิเดินดีอีกบ่แต่ว่านี่คันคือว่าบ่
นั่นล่ะ
บางงวดนี่ก็เข้าแต่ล่างบางงวดก็เข้าแต่บนแม่นบ่แม่
แม่น
บางงวดถ้าแบบว่าท่วมจังหวะที่เพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่เฮาก็สิหมานสอง
เออ
สองสั่นเลยเนาะแม่เนาะโศกสองสั่น
อืม ถ้าเพิ่นกอดคอกันมา
ค่ะ หกนาที เอาแม่จังใดก็เฮารออีกสองมื้อเนาะแม่เนาะเฮาจังมาพ้อกันอีกยังมาเอาตัวเน้น
อืม
มักเอาหน่อยๆแค้นๆแล้วแม่
มักกันน้อยๆรอด
สองสามคู่ถือรถนี่ล่ะมันจังประหยัดงบแม่
ซื้อน้อยๆแต่ถูกนี่ก็
เออ
บ่เปลืองงบเนาะ
เอาถือรถเนาะค่ะ เอาแม่สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่เด้อค่ะ
จ้า
ที่แบ่งปันแนวทางนะคะเนาะสวัสดีค่ะแม่
จ้า
ใจ
สวัสดี
สวัสดีจ้
หลายๆเด้อที่มา
ครับสวัสดี
า
แบ่งแนวทางสบายดี
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ ตัวเลขนะคะ จากแม่แป้นนะคะเนาะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางของแม่เพิ่นนะคะ ก็เดินยาวนะคะ มาหลายงวดแล้วนะคะก็เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ให้พี่น้องนะคะโชคหมานนะคะร่ำรวยสุขุสุคนนะคะ ถูกหวยนะคะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ